อันนี้แก้ทารกในครรภ์ไม่ดิ้น 30 ชี ก็คือราก 30 30 ชี สารภีและบุนนาค มะลิฝาก เกสรบัว พิกุลหนา เทียนดำ นำใส่ผลมะพร้าวมา หมกไฟพา แก้ทารกไม่ดิ้นเอย ทารกร้องไห้ 3 เดือน ร้องไห้ 3 เดือน เรือนลั่นระฆังงาน เปราะหอมบ้าง หัวหอมหนึ่งถึงใจหมาย แทรกพิมเสนทากลางคืนที่ผิวกาย ทารกหายร้องไห้ดีนักแล อันนี้ก็ยาประจำท้องทารก เด็ก 10 เดือนถึง 1 ขวบ กูดไพลควบเจ็ดพังคีมีว่านน้ำ บอระเพ็ดเม็ดละบาทคั่วไฟตาม อย่าลืมถามมหาหิงสลึงเดียว ต่อไปก็คือยาเพิ่มลมเบ่ง ลมเบ่ง คั่วตัวยาเกล็ดปลาช่อน รากขัดมอน เทพทาโลโก้นักหนา ใช้กระสายดอกไม้เทศละลายยา ตะกรูดไคร้มาทุบให้ดมผสมโลม ต่อไปยาแก้โลหิตทำโทษ ขิงดีค้าน หญ้าแห้วหมู พริกไทยชู หอมหางเทศ แสมสอง สมุลแว้ง จันทน์จิงจ้อ และแตกตอง หัสคุณต้องเท่ายาอื่น ผึ้งส้มซ่า ต่อไป นึ่งหน้าท้อง เทียมพริกไทยใช้ดีปลี สารส้มมีดินประสิว 1 บาทขายไพล 2 บาท ใบมะกาเท่ายาทุกราย น้ำกระสายเหล้าสายชูเคล้ายาตำ ต่อไปก็ลมหัวลูก มะกาข่าห้าแว่น เกลือกำแน่นหนึ่งกำมือถือมาต้ม หญิงตั้งครรภ์หันวิงเวียนคลื่นเหียนจม เอามาต้มรับประทานเถิดเกิดผลดี ต่อไปก็ยาไฟประไลกัลย์ ขิงเทียมของไทยมีดีแค่สี่ส่วน กะทือทวนข่ามิ้นอ้อยรุมไพลห้า สารส้มเพลิงแสมทะเลและกูดกา น้ำคาวปลาในเรือนไฟประไลกัลย์ จบ